ต้องได้กลับกรุงเทพอีกวันสองวันแหละทุกคนเพราะต้องมีธุระอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าได้กลับมาใหม่ ประมาณสัก นั่นแหละยันถึงแปดเก้าโมงเช้าอ่ะถึงสิบโมงแหละทุกคนอากาศหนาวแล้วก็ลมลมแรงเนี่ยเพิ่งจะไม่มีลมช่วงตอนเนี่ยตอนเย็นๆมานี้แหละ มาหาแม่ค่ะที่สารคาม เมนต์อ๋อไม่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะพี่สมายมาดามบ้านสวน บรรยากาศ บ้านบ้านบ้านค่ะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน โอ้พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยๆว่างามแต่พี่น้อง โอ้พระอาทิตย์สุนชูเนตรแสงสีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ พี่วิชัยผิวโพมบอกสวัสดีคุณพรพันธ์ค่ะคุณสมายบอกว่าสวัสดีทำเธอลงยังอ่ะ
อ่ะอยู่อยู่นี้ค่ะ
อ่า
คุณป้ารับประทานอยู่ค่ะ
ค่ะ พี่วิชัยผิวพันธ์บอกว่าสวัสดีครับน้องน้องน้องตี้ ไปเปลี่ยน ปกสแบงที่รอพอนั่นแหละสักทุ่มสองทุ่มมาอาบน้ำก่อนแล้วก็สลับเวรกันดารณีสลับเวรกันเปลี่ยนกันห้องแอนบอกสวัสดีนะครับ เดี๋ยวก็ต้องนู่นแหละเข้าไปในนี่อีกรอบก็ไปในรอพออีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีธุระที่วัดอีกค่ะอืมแวะมาทักทายแวะมาให้กำลังใจ โอปอดารณีบอกว่าสวัสดีจ้าหญิงโอปอ <laughs>
ภาษาอังกฤษเนาะ
วาสนาดีงามสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจากพี่เจนขอบคุณมากค่ะดารณี แม่น้องสมายแฟนเพจสวัสดี เมนต์อ๋อไม่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะพี่สมายมาดามบ้านสวน บรรยากาศ บ้านบ้านบ้านค่ะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นี่อ่านชื่อนี้ให้หน่อย แล้วก็คุณวาสนาแล้วอะไรนะ
คอยขอบคุณอยู่
บอสอ่านให้ฉันในภาษาอังกฤษนะมีพี่สมายแล้ว บรรยากาศดีค่ะทุกคน น้อง เขียวสวยงามค่ะ ทั้งเขาบ้านหนองแฮอำเภอนาเชือกนะคะ ลมแรงเมื่อเช้าแต่ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมาก็ค่อยยังชั่วหน่อยแต่ว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วอากาศเย็นค่ะ พี่สมัยบอกสวัสดีคุณทอน พี่สมัยสวัสดีค่ะน้องเจนสวัสดีค่ะพี่สมัยมาเหรอดารณีจันทบุตร <laughs> สวัสดีค่ะได้บอกผู้เฒ่าเหรอตีย้าย
เงี้ยเลี้ยงขนาด
ให้ปลาเลี้ยงไปบ่
ต้องเรียนนี่ต้องเรียนให้การกันบัดนี้สองสามมื้อหันรู้แล้วว่ามื้อแล้วสิสิ
อืม
บัดนี้ไม่ไงแล้วนั่งหันบอก
หนาวบ่หนาวมากค่ะดารณีตอนเช้าเช้าหนาวอากาศดีมาก อากาศดีค่ะ ผมคุณพรพันธ์
เออหายแล้ว
เอ้ยพ้นสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ไปใส่
ถ้าบอกแล้วว่า
ไปใส่ แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าไลฟ์นานไม่ค่อยได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำธุระต่ออีกเยอะ
มึงออกไปนะ
อุ้ยเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีจ้า คุณทองแอน ช่วงนี้กันมาสารคามเด้อจ้า บ่ค่อยมีเวลา เสียงผู้ใดเสียงเพื่ออาสุบันแท้ พรพันธ์ใจดีสวัสดีหลายวัน คุณพรพันธ์หัสโลสวัสดีค่ะ คุณทองแอนสวัสดีค่ะ เรื่อง อืม ก็จะขอตัวลงก่อน เพื่อนๆดารณีจะมาเบิ่งอ่ะ ธรรมชาติค่ะ วิถีธรรมชาติดารณีจันทบุตร อืม คุณน้ำมนต์ทักทาย มาดามบ้านสวนนะคะ สวัสดีค่ะ โซโซเฟอร์คุณเจนสวยแท้พี่สมายบอก
นี่ค่ะเชิญค่ะ
คุณสบายตาสวัสดีค่ะ อ่ะวางก่อนปะเนี่ยหนาวค่ะป๋าอากาศอากาศ มาดามบ้านสวนสวัสดีค่ะน้องเจนสวัสดีค่ะพี่สมายมาดามบ้านสวนนะคะสวัสดีจ้า บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เพื่อนนะพี่น้อง ตั้งรักกัน สวัสดีค่ะแม่น้องสมายพี่สมายสวัสดีแม่น้องสมายนะคะ คุณน้ำมนต์ตอบกลับพี่น้องได้ด้วยเวลาเราไม่มี
ไปบอกผู้เฒ่ามาเหรอสวัสดีค่ะ ไปใส่
เอาเราจะไปบอกผู้เฒ่าเหรอบอกยาย
<laughs>
บรรยากาศดีดีพี่น้องมึง ทางเขาบ้านคอย
นอนอยู่โรงพยาบาลคุณล่ะให้หมอเพิ่นเบิ่งอาการก่อน อืมแล้วล่มดู
คุณวิชัยผิวพันธ์บอกว่าสวัสดีครับ
อันนี้เลี้ยงงานแต่พอเรื่องนี้ก็
มาเมื่อคืน
ต้องก็บอกให้เลี้ยงงานอันนี้
นอนอยู่โรงพยาบาลคุณน่ะไม่ไงอ่ะ
แม่ใหญ่เขาโรงพยาบาลอีกเลยได้ไหม
แมน อันนี้
พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า อู้สวยงามอู้ตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย ค่ะ บ้านอยู่ติดถนนพี่น้องบ้านอยู่ติดถนนกับสิเสียงดังแน่จักหน่อย นี่ค่ะน้องตีพี่สมัยสวัสดีค่ะคักแท้พะนะ คักแท้นะ ก็สวย
ก็สวย
เพื่อนนะ
ทั้งหมู่บ้านสวยอยู่คนเดียว
อารณีนะคะ เป็นจังไดแน่ยายอ่าตอนประมาณสี่ห้าทุ่มได้ทุกคนอืม แม่น้องสมายแฟนเพจบอกว่าสวัสดีค่ะมาทักทายสวัสดีค่ะขอบเอ
กินยูอาร์ก่อน ย้ายเอาสอดไปก่อน
สวัสดีจ้า ตอนนี้กำลังจะเข้าหมู่บ้านพี่เจ้าจะไปเปลี่ยนกันกับน้องตุ๊ก แม่แม่น้องสมายแฟนเพจบอกส่งพลังบวกค่ะขอบคุณมากค่ะคุณบุญ สวัสดีจ้าคุณสมายน้องดารณีจันทบุตรก็ จากนี้แหละเธออย่าเพิ่งไปใกล้เขามันเสียงดังแหม
เอา
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่มันน่ะนั่นแหละแบ่งแบ่งเอา ไม่เห็นคอมเมนต์จ้าคุณตีบอกคุณตีบอกว่ามี
เอาก็มา
บอกมีฮักแท้ในวงเล่าบอกไม่เห็นคอมเมนต์จ้าสวัสดีตอนเช้าเช้ายิ่งหนาวมากเลย อากาศดีค่ะ ตรงนี้สัญญาณจะดี อ่าไม่สวยเนาะ
โคก
อืม
โคกปักรอด
โอ้บุญรอด โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยมากเลยค่ะทุกคน
สวยมาก
พาเพื่อน
เออถ้าบอกมาเอาเสียว่าซื้อไส้ตัวมากินเหมือน
เออ
เนี่ยจือว่าไปเนี่ย อัน ร้านไหนร้านไม่ดี จริงก็เหนียวแห้ง มึงเข้าไปย้าย
ตีบอมีฮักแท้ในวงเล่าสวัสดีค่ะดารณีบอกสวัสดีจ้าพี่วิชัยคุณพรพันธ์ใจดีบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องน้ำมนต์ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่แบบพี่สมาย ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่แวะมาทักทายแวะมาให้กำลังใจเจนก็จะไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นเข้ามาทักทายแวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ วันนี้เจนไลฟ์แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะทุกคนพรุ่งนี้อาจจะยุ่งยุ่งมากเลย อืม
ไม่ได้กิน
อืม ก็แต่ก็จะต้องได้กลับกรุงเทพอีกวันสองวันแหละทุกคนเพราะต้องมีธุระอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าได้กลับมาใหม่ ดารานี้ ดารานี้เห็นนั่นอันนั้นนั่นไหม เห็นคุยอย่างไปหันแล้วว่าเห็นโดนแล้วพะนะ โอเคนะคะทุกคนมองเห็นสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะคะมาบอกเพื่อนๆเพราะว่าธุระเยอะแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่าอาจจะยุ่งมากเลยพรุ่งนี้นะคะ พี่อุ้ยพาเลาะสวัสดีค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเพื่อนๆดูดิ
อัน ซื้อก๋วยเตี๋ยวกันย้าย
เอ้ยเห็นมีอันส้มตำรักกัน สวัสดีค่ะแม่น้องสมายพี่สมายสวัสดีแม่น้องสมายนะคะ คุณน้ำมนต์ตอบกลับอย่างคะเด็ก ถ้าเปิดไฟนะเปิดไฟเปิดบ้านเหรอคะเปิดไฟให้หน่อยค่ะ
เปิดบ้าน เปิดบ้าน
พี่อุ้ยพาล้อทักทายพี่อุ้ยพาล้อค่ะพี่สมัยสวัสดีพี่อุ้ยพาล้อนะคะพี่อุ้ยพาล้อก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณน้ำมนต์สวัสดีค่ะ คุณน้ำมนต์ชลบุรีร้อนมากค่ะชลบุรีร้อนใช่ไหมคะคุณน้ำมนต์ที่สารคามนี้อากาศเย็นเมื่อเช้านี้หนาวหนาวแล้วประมาณสัก นั่นแหละยันถึงแปดเก้าโมงเช้าอ่ะถึงสิบโมงแหละทุกคนอากาศหนาวแล้วก็ลมลมแรงเนี่ยเพิ่งจะไม่มีลมช่วงตอนเนี่ยตอนเย็นๆมานี้แหละมันอ่ะนั่นแหละแบงแบงเอา ไม่เห็นคอมเมนต์จ้าคุณตีบอกคุณตีบอกว่ามี บอกมีฮักแท้ในวงเล่าบอกไม่เห็นคอมเมนต์จ้าสวัสดียกขึ้นให้จักหน่อยนะฮะ
เฮ้ยจะเฝ้าอย่ามาแต่ง
<laughs> อย่ามาแต่งดิ
<laughs> อย่ามาแต่งฉันสิเฮ็ดเอง
พี่อุ้ยพาล้อตอบกับ
เอาน้องแต่ไหม
คุณทองแอนนะคะสวัสดีค่ะ
เอา มองไหนหน่อย
พี่สมัยบอกสวัสดีค่ะคุณสมปองทักทายดารณีจันทบุตรบอกสวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีจ้าดารณีคนสวย
แล้วเนาะ
จ้าแมนอยู่จ้า
ละลาแล้วบัดนี้ก็